โอกาสมีอยู่เสมอสำหรับคนที่มองเห็น สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของโอกาสพิสูจน์ฝีเท้าครั้งสำคัญของเคเนดี้ ลุ้นมันมั่นใจตามรายละเอียดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ หลังจากที่เคเนดี้นะครับกลับมาจากยืมตัวกับฟลาเมงโกทางโทมัสทูเคิลพยายามให้โอกาสแก่เคเนดี้ในการลงสนาม ซึ่งเขาได้ลงสนามไปแล้ว 3 นัด และได้มีโอกาสขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ โดย 3 นัดที่ลงเล่นไปนะครับคือการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไป 1 นัด ในเกมเจอกับวัตฟอร์ดนัดปิดท้ายฤดูกาล ส่วนอีก 2 นัด เขาลงเล่นใน FA คัพไป 2 นัด ลงเล่นในเกมรอบที่ 5 เจอกับลูตัน และเกมรอบก่อนรองชนะเลิศ ในเกมที่เจอกับมิดเดิลสโบร ส่วนที่เหลือนั้นนะครับเคเนดี้ก็มีชื่ออยู่บนซุ้มม้านั่งสำรอง ทั้งในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทูเคิลนะครับพยายามมอบโอกาสให้กับเคเนดี้หลังจากที่เขาไปล้มเหลวในการยืมตัวกับฟลาเมงโกที่บราซิล เขาได้ลงเล่นไปทั้งหมด 14 นัด โดยลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น เพราะนอกจากนั้นนะครับก็ลงเล่นในฐานะตัวสำรอง บางเกมก็ได้ลงเล่นในช่วงครึ่งหลัง บางเกมก็ได้ลงแค่แป๊บเดียว และหลังจากจบสัญญาการยืมตัว ทูเคิลก็พยายามให้โอกาสเคเนดี้เพราะเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง เคเนดี้เล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุก ไม่ว่าจะเป็นกองหน้า กองกลาง ปีกทั้งสองข้าง แต่ตำแหน่งที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุดนั่นคือตำแหน่งปีก เคเนดี้นะครับถือว่าเป็นนักเตะมากพรสวรรค์ แต่เขาดันไปก่อเรื่องฉาวเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ย้อนกลับไปในช่วงปรีซีซั่นปี 2017 เขาได้ถ่ายรูปรปภ.ชาวจีนคนหนึ่ง พร้อมเขียนข้อความเยาะเย้ยชาวจีนคนนั้น ซึ่งเรื่องนี้ทำให้แฟนบอลชาวจีนไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยสื่อจีนถึงกับลงพาดหัวข่าวว่านักบอลแบบนี้จีนไม่ต้อนรับ จากนั้นนะครับเคเนดี้ก็ถูกแฟนบอลถล่มในโซเชียล หลังจากนั้นเขาก็ลบคลิปดังกล่าวออกไป และโพสต์ข้อความขอโทษว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่สถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นจนทางเชลซีต้องออกแถลงการณ์ขอโทษเป็นภาษาจีน และหลังจากนั้นนะครับเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวแบบยาวๆ จนแฟนบอลแทบลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคเนดี้ยังคงเป็นนักเตะของเชลซีอยู่ เคเนดี้นะครับย้ายมาสู่ถิ่นเดอะบริดจ์ตั้งแต่อายุ 19 ปี แต่เขาได้รับโอกาสในการลงเล่นไปเพียงแค่ 15 นัดเท่านั้น เคเนดี้ถูกปล่อยยืมตัวไปแล้วถึง 5 ทีมด้วยกัน โดย 5 ทีมที่ว่านี้นะครับก็มีทีมอย่างวัตฟอร์ด นิวคาสเซิล เกตาเฟ่ กรานาดา และทีมล่าสุดคือฟลาเมงโก ย้อนกลับไปนะครับในช่วงปรีซีซั่นปี 2020 ทางแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือในเวลานั้นก็เคยลองใช้งานเคเนดี้แล้ว แต่ทว่ามันไม่ work เพราะเคเนดี้ไม่เหมาะกับแผนกองหลัง 4 คน เขาเติมเกมรุกได้ดี แต่เกมรับมีปัญหา เพราะถูกจับมาเล่นแบ็คซึ่งเขาไม่ถนัด แต่ทว่าในเวลานี้นะครับเชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลเล่นหลัง 3 ตัวเป็นหลัก ทูเคิลเลยให้โอกาสเคเนดี้ลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นโดยเกมแรกที่พบกับคลับอเมริกานะครับเป็นเกมที่ถือว่าไม่น่าจดจำเอาซะเลยนะครับเขาเล่นเป็นวิงแบ็คขวาเล่นเกมรุกได้แต่เกมรับคือรั่วสุดๆจนกระทั่งเกมนัดล่าสุดที่พบกับชาร์ลอตที่ฟลอริดาเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเขาลงเล่นในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาเคเนดี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวครับเขาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆกล้ากระชากพาบอลขึ้นหน้าดวล1 ต่อ 1มีจังหวะจ่ายสวยๆซึ่งถ้าโทมัสทูเคิลลองให้โอกาสอีกสักหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นผลดีกับเชลซีก็เป็นได้ สำหรับเคเนดี้นะครับปัจจุบันเขาอายุ 26 ปีเขาเป็นนักเตะบราซิลเชลซีซื้อมาจากฟลูมิเนนเซ่ด้วยค่าตัว 8 ล้านยูโรในซัมเมอร์ปี 2015 โดยตอนนี้นะครับเขาเหลือสัญญาอีก 2 ปี จากนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันละครับว่าเคเนดี้จะคว้าโอกาสครั้งสำคัญในช่วงปรีซีซั่นนี้ได้หรือไม่ และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ